พาคุณผู้ชมไปดูกิจกรรมการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับ ซึ่งผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบเก้า ก็ได้ลงพื้นที่ให้ความรู้แก่ประชาชนในโครงการกองทัพบกช่วยเหลือประชาชน จัดหน่วยบริการเคลื่อนที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการปฏิบัติตนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ครับ ที่อาคารอเนกประสงค์หมู่ที่ สี่ ตำบลบ้านคลอง อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกด้านของพลตรีทวีศักดิ์วงศ์ทวีทรัพย์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบเก้า พร้อมชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนมณฑลทหารบกที่ สามสิบเก้า ก็ได้จัดหน่วยบริการเคลื่อนที่นะครับให้ความรู้เกี่ยวกับการปฏิบัติตนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และก็ให้ความรู้ในหัวข้ออยู่บ้านดีมีสุขพอเพียงพร้อมจัดรถครัวสนามประกอบอาหารแจกจ่ายจำนวน หนึ่งร้อย ชุดรวมทั้งชุดแพทย์เคลื่อนที่เพื่อตรวจรักษาโรคทั่วไปในระดับเบื้องต้นพร้อมชุดบริการตัดผมเคลื่อนที่ด้วยนะครับให้กับพี่น้องประชาชน ซึ่งการจัดโครงการในครั้งนี้ก็เพื่อเป็นการลงพื้นที่สู่ชุมชนต่างๆในเขตของจังหวัดพิษณุโลกเป็นการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า และก็ให้ประชาชนนั้นมีการดำเนินชีวิตอย่างปลอดภัยห่างไกลเชื้อโรคและสามารถนำความรู้ไปเผยแพร่ในครอบครัวและชุมชนต่อไปได้อีกทั้งโครงการนี้ครับได้มีการมอบหน้ากากอนามัยของกองทัพบกและคู่มือการป้องกันเชื้อโรคโควิด สิบเก้า เพื่อให้ประชาชนนั้น ได้รับรู้ถึงโครงการนำมาประกอบใช้ในชีวิตประจำวันครับ